วัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีตอนเที่ยงเด้อค่ะ ของวันอาทิตย์ค่ะ มื้อนี้อาอ้อยหยุดนะคะ หลังจากเฮ็ดภารกิจอันร้านน้องแล้วๆ ก็ไปตลาดค่ะพี่น้อง ยายว่าอยากกินแกงหน่อไม้ พุ้น มีฮอดใบอันกระชายพร้อมพี่น้อง เห็นไหม ใบกระชายนะคะ แกงใส่หน่อไม้หอมๆ แหม ตอนแรกอาอ้อยก็บ่รู้ว่ามันแกงใส่หน่อไม้แล้วเนี่ย มันหอม คืออาอ้อยไปบ้านญาติอะ เขาเจ้าแกงให้กินพี่น้อง มันหอมแหม บัดนี้แกงหน่อไม้ยามใดก็ซื้อมาใส่ยามนั้นนะ นี่ข้าวเบียร์ค่ะพี่น้อง ข้าวเบียร์นะคะ ไป เฮาเตรียมแกงหน่อไม้กินนำกันจ้า หม้อเดือดแล้วค่ะ บัดนี้อาอ้อยจะเอาข้าวเบียร์ลงนะพี่น้อง เทข้าวเบียร์ลงเลย ต้องได้ยินเสียงขวดหม้อนะคะ เนี่ย ใส่ข้าวเบียร์แล้ว ให้บักอือมันสุกจักหน่อย ข้าวเบียร์เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วเราตามด้วยผักค่ะพี่น้อง ผักขานะคะ ลงเลยจ้ะ มีเห็ด มีทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวอ้อยก็จะคน ผักอีตู่ มีครบหมดทุกอย่างค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง เฮาสิบ่ค่อยเฮ็ดสุกปานใดพวกผัก ที่เฮาเอาลงสุดท้ายหมู่อะพี่น้อง กะว่าข้าวเบียร์มันสุกแล้ว อาอ้อยก็จะปิดหม้อนะคะ เตรียมเสิร์ฟสู่พี่น้องกินค่ะ ถ้วยแก้วมียัง ข้าวเหนียวเตรียมยังจ้า ถ้าข้าวเหนียวบ่มีก็ไปร้านส้มตำคุณทิพย์นะคะ เริ่มต้นขายถุงละ 10 บาทขึ้นไปค่ะพี่น้อง ส้มตำคุณทิพย์ ตำบักหุ่งมียัง ข้าวเที่ยง ร้านส้มตำคุณทิพย์นะคะ ตำป่า ตำซั่ว ตำไทย ตำโคราช สารพัดตำค่ะพี่น้อง ร้านส้มตำคุณทิพย์นะคะ อยู่เส้นหนองสำโรงค่ะ ถนนหนองสำโรงนะคะ หัวสะพานบ้านบ่อสร้างค่ะพี่น้อง ร้านส้มตำคุณทิพย์แซ่บ โอ้ย พี่น้องเบิ่งดูเป็นตาแซ่บบ่ ถ้าใส่ถุงไปขายอยู่ร้านก็หมดค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันสิบ่ได้กินนะ เฮ็ดเพื่อพี่น้องนะ ถ้าเอาไปขายพี่น้องก็บ่ได้กินกับอาอ้อยนะคะ ถ้าอยากกินข้าวเที่ยงแซ่บๆ แกงหน่อไม้อาอ้อย แล้วก็แวะไปซื้อส้มตำคุณทิพย์นะคะ เส้นถนนหนองสำโรง หัวสะพานบ้านบ่อสร้างค่ะ ส้มตำคุณทิพย์แซ่บๆ ค่ะพี่น้อง ไป เดี๋ยวเตรียมใส่ถ้วยเสิร์ฟพี่น้องกินนำกันจ้า ยั่วๆ นะคะ ผลมีฮอตกระเจี๊ยบนะคะ ไปเตรียมค่ะพี่น้อง อย่าลืมไปซื้อตำบักหุ่งร้านส้มตำคุณทิพย์มากินกับนำเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง แกงเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปกินนำกันจ้า